สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาพบกับชิวอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดการ์ด Magic the Gathering Odyssey
อืมโอเคโอเค
นี่
มาดูกัน
คิดว่า จะได้การ์ดดีนะฮะ
อืม
โอ้เป็นรุ่นเก่าด้วย
ก็ ก็ขอให้ได้การ์ดที่ดีนะลูก อ่า
โอ้ <coughs> เริ่มต้นด้วย Shelter โอ้
อ่าโอเค
Crypt Creeper
อืมโอเคโอเค
Barbarian Lunatic อุ้ยเท่นะครับเนี่ย
โอเค
หึ Leaf Dancer เป็นเป็นแดนเซอร์ซะด้วย โอ้โห เป็นสัตว์ประหลาดยังเป็นแดนเซอร์อีก
อืมโอเคโอเค
Last Rites
อืมโอเค
Pilgrim of Justice เป็นมังกรไฟนะฮะ
อืม
ควบคุมพลัง
อ่าต่อเลย
Shatter of the Squirrel ฮะ Shatter of the Squirrel เป็นคล้ายๆ Squirrel ที่พ่นเลือดออกมานะครับ
อืมโอเคโอเค
Cabal Inquisitor เหมือนว่าเขาเลี้ยงตัวอะไรนะ
อืมโอเค
Keys Fire หรือ Cease ก็ไม่รู้ว่าโอ้โห น่ากลัว เหมือนเป็นวิญญาณที่แค้นนะ
อืมโอเคได้ได้
Springing Tiger อู้อ้าว แต่ข้างล่างเขียน Creature Cat
<laughs> Creature Cat เนี่ยเออโอเคโอเค
Margaret Tef วิน่ากลัวเหมือนพิธีกรรมโบราณ
อืมโอเคอ่ะ
School Fracture โดนเล่นงานซะแล้วทหาร
อืมโอเคต่อเลย
Animal Boneyard
โอเค
เป็นสัตว์ประหลาดกลางทะเลทรายนะโอ้โหอันนี้เหมือนจะเป็นตัวที่ฆ่าพวกนี้ไป
อืม
Resilient Water อยู่ทะเลทรายเหมือนกัน
อืมโอเค
น่าจะได้สู้รบกันนะฮะ
อ่า
Mystic Crusader แต่ไม่รู้ใช่ Mystic หรือเปล่า
อืม <laughs> อ่าโอเคโอเค
เขาเรียกว่า Mystic หรือว่า Mystic Mystic
มิสติก
Mystic
เออ
อืม เอ้าการ์ด land ในนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ
อ่าก็น่าจะมีแค่นี้แหละมั้ง
อืม แต่ส่วนตัวนะ ชอบ Leaf Dancer สุดครับเต้นท่าตลกด้วย
<laughs> โอเคโอเคอ่ะ
โอเคครับสำหรับวันนี้ใครถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเลยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ